ใช่แล้ว เมื่อกี้ทำไปคลิปนึงแล้วฮะของวันนี้ แต่ว่าทำอีกคลิปนึงดีกว่า หากรอบความกลัวแล้วก็เราพุ่งไปหามันนะฮะ เมื่อกี้พูดเรื่องความโกลาหลไปใช่ไหม ความโกลาหลนะบางทีเกิดอาจจากการที่เราแบบเรากำลังพยายามเบรกความกลัวฮะ มันก็อาจจะเกิดความไอ้นี่ได้นะ ความโกลาหลขึ้นมาได้ เพราะว่าการที่เราเบรกความกลัว เราจะต้อง ไอ้นี่ถูกไหม เราจะต้องไปเจอกับบางเรื่องอะที่เราจะต้องทำให้มันไอ้นี่อะฮะ ให้มันหายไป แล้วคือพอคนไม่เข้าใจอะ ทำไมคุณต้องทำแบบนั้นนะ มันก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบที่เราแบบนั่นแหละ <laughs> อารมณ์ที่เราแบบ โดนมองว่าเป็นคนแปลกจากชาวบ้านนะฮะ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ได้กลัวว่าเราจะโดนมองยังไง หรือว่าการที่เราเบรกความกลัวมาแล้วอ่ะ มันอาจจะทำให้เราโดนมองว่า เอ้ย ไม่เข้าพวกกับคนอื่น หรือว่าอะไรคนอื่น อย่างเราอ่ะ เราก็ไม่ได้ค่อยอยากจะคุยกับคนอื่นนะ เพราะว่ามันก็เบื่อ เพราะว่าคนทั่วไปบางทีคุยแล้วมันยืดเยื้อฮะ เราก็เลยอยู่อย่างนี้ดีกว่า <laughs> นานๆที นานๆทีอาจจะกลับมาไลฟ์แต่ก็ขี้เกียจ <laughs> เพราะว่าการที่ไลฟ์อ่ะบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะพูดบางอย่างที่สื่อออกมาถูกไหม แล้วก็แบบ แม่งก็จะแบบกูจะพูดอะไรวะ <laughs> ประมาณนั้นน่ะ นั่นแหละฮะ การเบรกความกลัวบางทีอ่ะ เรากลัวว่าเราจะตกเทรนด์หรือว่าอะไรที่คนอื่นเขาชอบกันแล้วเราไม่รู้เรื่องอ่ะ เราเลยกลัว แต่ถ้าเรามองดีๆอ่ะ บางทีมันความกลัวนั้นอาจจะไม่ใช่ความกลัวที่มันจำเป็นกับเราเลยก็ได้นะ อาจจะเป็นความกลัวที่แบบ ทำขึ้นมาทำไมอ่ะ นั่นแหละ ทำไม ทำขึ้นมาทำไม อะไรประมาณนั้น <laughs> เพราะว่าหลายเรื่องตอนนี้ฮะ อย่าง การที่เรากลัวว่าเราจะอยู่คนเดียวหรือไม่มีคนคุยหรือว่าไม่มีอะไรเราเฉยๆ <laughs> เพราะอย่างที่บอกอะเลิกยึดติดอะฮะ วิธีเลิกยึดติดมันก็ประมาณนั้นแหละ มันก็แค่แบบมองแล้วก็ช่างหัวแม่งละกัน <laughs> เพราะยังไงแล้วอะพวกคนที่ไม่ชอบเราหรือว่าเราไม่ชอบเขา เขาก็แค่ผ่านไปผ่านมาฮะ ถึงเวลาสุดท้ายถ้าว่าไงมีปัญหาเขาต้องพึ่งก็ต้องพึ่ง เราไม่ได้มองว่าทุกคนเป็นศัตรูถาวรหรือมิตรแท้ถาวรหรอกนะ เราเฉยๆแล้วอะเมื่อก่อนอะเคยแบบผูกติดกับคำนี้มากเลยว่าเป็นเพื่อนกันเป็นศัตรูกันแล้วก็เป็นอะไรกัน แต่หลังๆก็แบบ ไม่ได้แคร์เท่าไหร่อะ เฉยๆอะฮะ เพราะว่ามันคือความกลัวให้เรายึดติดเท่านั้นเองอะ เราแค่ยึดติดมันว่าเรามันต้องเป็นอย่างนั้นนะ แล้วการที่มีเพื่อนมันมีเมื่อไหร่ก็ได้อะเพื่อนอะมัน แล้วแต่ถ้าคนที่ใช่จริงๆอะเขาจะไม่ออกจากชีวิตเราอะฮะเขาก็อยู่เรื่อยๆนั่นแหละ <laughs> สำหรับเราเราเฉยๆว่ะ เราไม่ค่อยได้กลัวหรือว่าไม่ค่อยได้อะไรกับตรงนั้นเท่าไหร่เราก็แบบ เข้ามาสิอยากมองเท่าที่จะมองเลยฮะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะกลัวว่าจะโดนมองว่าเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนที่ไอ้นี่ แล้วพอหลังๆพอเริ่มโตมาเราเริ่มรู้แล้วว่าช่างหัวแม่งดิ ทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอฮะ ทั้งด้านดีด้านไม่ดีทั้งตำนานที่เขาเล่าเกี่ยวกับเทพหรือว่าตำนานที่เล่าเกี่ยวกับคนร้ายหรือไม่ร้ายมันแล้วแต่คนเล่าอ่ะ เพราะด้านดีทุกคนมีหมดด้านแย่ทุกคนก็มีหมด เราก็เลยแบบว่าแล้วแต่เพราะว่าการที่โดนมองได้หลายมุมแสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่อ่ะ <laughs> เราเป็นคนที่ยังสำคัญเนี่ย ใช่แล้วเล่าตำนานฉันไปเรื่อยๆนะ ได้แข็งแกร่งขึ้น <laughs> ความวุ่นวายและความโกลาหลเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สนุกที่สุดแล้วล่ะ กับความกลัวเลย <laughs> ถ้าเรามองว่ามันเป็นความวุ่นวายมันก็จะวุ่นวายค่ะแต่ถ้ามองว่าเป็นความปกติหรือว่าความอะไรก็โอเคมันก็ผ่านไปได้ แค่ตอนแรกมันอาจจะเจ็บนิดหน่อย เจ็บนิดเดียวนะครับ นั่นแหละก็คือแค่เรา ไม่อยากจะผ่านมันเท่านั้นเอง ถ้าเราตั้งใจจะผ่านมันเท่านั้นแหละมันง่ายอยู่แล้วฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ